ถ้าเกิดคุณมีตัวเดียว แล้วตัวเดียวนั้นอ่ะมันมีความสามารถเยอะมาก คุณไม่จำเป็นต้องมีเยอะ สายพันธุ์ยิ่งเยอะ เวลามันลงไปเนี่ยมันยิ่งแย่งพื้นที่ในการยึดเกาะ แล้วมันก็แย่งอาหารกันทำให้ตัวมันเองไม่แข็งแรงเพียงพอที่จะมีประโยชน์กับร่างกาย จริง ๆ แล้วเนี่ยไม่เกิน 3 ดีที่สุดมันควรจะเป็นคนละตระกูลด้วย อย่างเช่นแบบแลคโตบิฟิโดหรือสเตรปโตให้มันเป็นคนละตระกูล เพราะว่าแต่ละอันเนี่ยมันก็จะอยู่ในตำแหน่งของร่างกายไม่เหมือนกันเนาะ ถ้าเกิดมันอยู่ในตระกูลเดียวกันแลคโตแบบชนิด A แลคโตชนิด B มันก็จะไปแย่งกันเกาะมันมีความสามารถใกล้เคียงกัน แต่ถ้าเกิดมันอยู่คนละตระกูลแลคโตอยู่ไหน อยู่ช่องคลอดบิฟิโดอยู่ไหน อยู่ลำไส้อะไรเงี้ย มันจะได้มีบ้านกันอยู่คนละบ้านเนี่ย แล้วก็ช่วยทำให้ชุมชนของเราคือระบบนิเวศของร่างกายเนี่ยมันสมดุล ดังนั้นเนี่ยสายพันธุ์เยอะไม่ได้เป็นหลักเกณฑ์ในการตัดสินว่าผลิตภัณฑ์นั้นดีหรือไม่ดีสำคัญตรงที่ว่าเป็นสายพันธุ์มีคุณสมบัติที่เราต้องการไหม และมีจำนวนเชื้อที่มีชีวิต